ถ้าวันหนึ่งคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่อดีตหรือภาพเบื้องหลังของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ ถามว่าความสำเร็จนั้นที่คุณรู้สึกชื่นชมและก็สบายใจเนี่ย เมื่อมีคนขุดคุยเบื้องหลังของคุณ มันทำให้คุณเจ็บปวดหรือไม่ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือไม่ แม้ว่าวันนี้คุณจะกลายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ ประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่ถ้าอดีตคุณไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่อย่างที่ปัจจุบันคุณเป็นอยู่ อย่างน้อย คุณก็อาจจะมีจุดเล็กๆในใจที่บอกตัวเองว่า อดีตที่ผ่านมาแม้ว่าฉันจะไม่อยากนึกถึง ฉันจะไม่อยากคิดถึง ฉันจะไม่เอาอดีตมาตัดสินปัจจุบัน แต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกได้จริงไหมคะ วันนี้ค่ะ นิสัยที่บอกว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือ ซึ่งความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นค่ะ ไม่มีใครมีความน่าเชื่อถือตั้งแต่เกิด แล้วคงอยู่กับคุณตลอดไป ความน่าเชื่อถือไม่ได้มาจากการที่คุณเป็นคนร่ำรวย คุณมาจากตระกูลที่น่าเชื่อถือ แล้วคุณจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือไปด้วย จริงอยู่ค่ะ ในความรู้สึกแรกหรือในการเจอกันครั้งแรก ถ้าคุณมีครอบครัว หรือมีคนในครอบครัวของคุณ หรือมีประวัติในครอบครัวคุณ เป็นคนที่น่าเชื่อถือ เป็นครอบครัวที่มีความน่าเชื่อถือ และคุณสามารถทำให้มันคงอยู่ต่อเนื่องได้ตลอด คุณก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นคนน่าเชื่อถือ แต่ในทางกลับกัน ต่อให้คุณมาจากครอบครัวที่น่าเชื่อถือ แต่ถ้าคุณเองไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ถ้าคุณกำลังเดินทางสู่อนาคตที่เรียกว่าความสำเร็จ หรือเป้าหมายในอนาคตที่มีคนชื่นชมคุณ ความน่าเชื่อถือ หรือการเป็นคนน่าเชื่อถือ เป็นหนึ่งสิ่งค่ะ เป็นนิสัยที่คุณน่าจะรู้ และฝึกให้เป็นนิสัยที่ความเคยชินของคุณในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จจะนำห้านิสัยสำคัญที่บอกว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือ เริ่มจากข้อแรกเลยนะคะ การเป็นคนที่แก้ตัวให้น้อยแก้ไขให้เยอะ หมายถึงอะไร ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ทุกครั้งที่อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ไม่ว่าจากตัวคุณเอง ไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงาน หรือไม่ว่าในทีม สิ่งแรกที่มีคน คนที่มีความน่าเชื่อถือเขาจะทำคือ เขาจะไม่โทษคนอื่นค่ะ เขาจะไม่โยนไปว่าเธอนั่นแหละทำช้า น้องนี่แหละเป็นคนผิด เธอนี่แหละไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราวางไว้ แต่เขาพร้อมที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ใช่ ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่สำเร็จ มาแก้ไข มาทบทวนค่ะ เขาจะไม่มีการโทษคนอื่น เขากล้าที่จะเผชิญหน้าว่า เอ๊ะ ทีมเราทำแล้วผลมันเป็นแบบนี้ เรามีอะไรที่ผิดพลาด มีขั้นตอนไหนบ้างที่ลืมไป ขั้นตอนไหนบ้างที่เราไม่รัดกุม คือพร้อมที่จะแก้ปัญหา พร้อมที่จะรับผิดชอบ พร้อมที่จะเผชิญหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งที่เขาทำเอง ทั้งที่ทำร่วมกับทีม ทั้งที่ลูกน้องทำค่ะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีความน่าเชื่อถือ ลองฝึกนิสัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในข้อนี้ ถ้าคุณแก้ตัวน้อย แก้ไขเยอะเนี่ย แสดงว่าคุณเป็นคนยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ คุณอาจจะไม่ตัดสินใครเลยจากความผิดพลาดของเขาในอดีต แต่คุณรับฟังณวันนี้ที่เกิดขึ้นว่าอะไรทำให้เป็นแบบนี้ ลองฟังความเห็นของเขา น้องเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้จากคำสั่งของเรา น้องเขาอาจจะทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันติดขัดแล้วเขาตัดสินใจแก้ปัญหาเอง แล้วไม่สำเร็จก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อแรกค่ะของการเป็นคนน่าเชื่อถือ แก้ตัวให้น้อย แก้ไขให้เยอะ รับผิดชอบกล้าเผชิญหน้าให้เป็นค่ะ นิสัยที่สองคือนิสัยที่เป็นคนมีความจริงใจ ซึ่งในคำว่าความจริงใจนี้เนี่ยมันประกอบด้วยหลายๆอย่าง เรื่องแรกของความจริงใจคือยอมรับคนอื่นด้วยน้ำใสใจจริง แสดงว่าคุณจริงใจ คุณฟังแล้วคุณยอมรับความคิดเห็นของเขากับฟังเฉยๆ พยักหน้า แสดงออกเหมือนกับรับฟัง แต่สรุปสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้ฟัง แสดงว่าคุณไม่จริงใจค่ะ ยอมรับนับถือผู้อื่นด้วยน้ำใสใจจริง แสดงว่าคุณจริงใจ ข้อที่สองของความจริงใจนะคะ เป็นคนพูดตรงและซื่อสัตย์เสมอค่ะ คือพูดตรงเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้คนอื่นเจ็บบ้าง แต่ว่าคุณก็คือตรงๆ คุณอาจจะใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ วาทศิลป์ในการพูดแต่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณสื่อสารแบบไหน คุณคิดแบบไหน คือเป็นแบบนั้นเลยค่ะ จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อการกระทำของตัวเอง ทำเหมือนกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง คุณบอกลูกน้องแบบนี้ต่อหน้า แล้วลับหลังคุณไปพูดถึงเขาว่าโอ้โง่จังเลย ฉันพูดไปสิบครั้งแล้วแกยังจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปฏิบัติต่อคนอื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลังเหมือนเหมือนกัน นั่นคือบอกความจริงใจค่ะ นิสัยที่สามนะคะ เป็นคนมีศักยภาพ คำว่ามีศักยภาพไม่ใช่พรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์ก็คือพรสวรรค์ค่ะ แต่ว่าศักยภาพหมายถึงคุณคิดแล้วคุณกล้าลงมือทำ แล้วเรียนรู้ และพัฒนาตนเองจนสำเร็จ ในเรื่องทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ แสดงว่าคุณพร้อมที่จะพัฒนาหรือดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าฉันทำเรื่องนี้ได้ดี แล้วก่อนหน้านี้ฉันก็กังวลด้วยไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำเรื่องนี้ แต่ถ้าได้รับมอบหมาย ฉันจะพยายามที่จะคิดให้รอบคอบที่สุด แล้วลงมือทำ แล้วเรียนรู้พัฒนาตนเองต่อเนื่องจนสำเร็จ นั่นเรียกว่าคุณสามารถที่จะดึงศักยภาพออกมาใช้หรือพัฒนาตัวเองให้เป็นคนมีศักยภาพค่ะ ศักยภาพคือสิ่งที่เปลี่ยนวัตถุและองค์ประกอบให้เป็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น นั่นคือความหมายของคำว่าศักยภาพ คุณสามารถที่จะใช้ศักยภาพหลายๆด้านของคุณ ให้เกิดขึ้น ให้บรรลุผลให้สำเร็จ ถ้าคุณคิดแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแล้วก็พัฒนาตนเองต่อเนื่องค่ะ ข้อที่สี่นะคะ นิสัยที่สี่คือนิสัยเป็นคนที่มีผลลัพธ์ คำว่าเป็นคนที่มีผลลัพธ์ก็คล้ายๆกับการมีศักยภาพ แต่ว่าการมีผลลัพธ์เนี่ยมันสำคัญมากๆค่ะ คำว่าเป็นคนที่มีผลลัพธ์หรือนิสัยของการมีผลลัพธ์ คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้อย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จไม่ยอมแพ้ไปก่อน สมมติว่าวันนี้คุณเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์ แล้วคุณเริ่มง่ายๆอัดคลิป ถ่ายรูป ลงสินค้า เปิดใจคนอื่น เปิดใจผู้คนออกมาไลฟ์สด แล้วในช่วงแรกมันไม่มีผลลัพธ์ของความสำเร็จเกิดขึ้นเลย แต่คุณสามารถที่จะมีนิสัยของการทำต่อเนื่อง ทำทุกๆวัน จนวันหนึ่งอาจจะเป็นสามเดือนข้างหน้า ห้าเดือนข้างหน้า แล้วคุณประสบความสำเร็จ คุณไม่ยอมแพ้ คุณจะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ คุณคิดง่ายๆนะคะว่าถ้าวันนี้มีคนที่ประสบความสำเร็จโดยที่ขึ้นมาทำครั้งแรก และประสบความสำเร็จเลย เรื่องเล่าของเขาก็ไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครค่ะ เขาไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่าเชื่อถือ สังเกตง่ายๆนะคะ มีใครหลายคนรวมทั้งพี่ด้วยเนี่ยจะเชื่อถือหรือมีให้ความสำคัญให้ความน่าเชื่อถือกับคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะเป็นอายุน้อยกว่าเรา เป็นเด็กรุ่นใหม่ เป็นคนอายุ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ถ้าคนคนนั้นประสบความสำเร็จโดยที่เขาสามารถเริ่มต้นลองผิดลองถูก พยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ล้มเหลวก็ยังไม่เลิก ลุกขึ้นมาใหม่แล้วทำต่อ ปรับเปลี่ยนความคิด พัฒนาตนเอง ทำต่อเนื่องจนสำเร็จ เราจะมองคนนั้นว่า อุ๊ย คุณเนี่ยเป็นคนมีความน่าเชื่อถือ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันมาจากการเป็นคนที่มีผลลัพธ์ โดยที่ผลลัพธ์นั้นไม่ได้มาง่ายๆค่ะ แล้วสุดท้ายคุณจะเป็นคนน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อคุณสามารถควบคุมอารมณ์ในทุกๆสถานการณ์ได้ คนเก่งคนประสบความสำเร็จคนดี แต่ระเบิดอารมณ์เป็นแบบสุดกูไปเลยเมื่อโกรธเมื่อโมโหเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ความน่าเชื่อถือที่คุณสร้างมา ความสำเร็จต่างๆที่คุณสร้างมา มันจะหายไป หรือมันจะดูสับสน หรือมันจะดูมีข้อกังขาขึ้นมาทันทีค่ะ ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆที่คุณเจอไม่ได้ เพราะฉะนั้น ห้า นิสัยนี้เป็น ห้า นิสัยที่คุณฝึกได้ ให้กลายเป็นคนน่าเชื่อถือได้ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ใครฝึกข้อไหนแล้วบ้าง หรือใครมีอะไรที่จะแบ่งปันในเรื่องของความน่าเชื่อถือ พี่พร้อมนะคะ ช่อง success podcast ยินดีค่ะ ยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ในเรื่องราวของความน่าเชื่อถือ เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับใครหลายๆคนที่กำลังเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วทุกอย่างในโลกใบนี้ เราสามารถเรียนรู้พัฒนาตนเอง และทำตนเองให้เป็นคนสำเร็จ เป็นคนน่าเชื่อถือได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ